สบายดีพี่น้อง มาแซบๆนำกันกับติ๊กตอนเช้ากินข้าวเนาะ กินข้าวเช้าพี่น้อง หัวยังหย่องๆอยู่ <laughs> หัวฟูๆ ลวกผักกับอันนั้นแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดก กินข้าว แจ่วปลาแดก บักมี่หรือขนุน งามงาม อันนั้นผู้เฒ่าเพิ่นปลูกเองเด้อพี่น้อง อันนี้มังมี่ หน่วยหนึ่งเกือบ10 โลพี่น้องมังมี่นะ อันนี้เป็นอบไก่เนาะ ไก่อบหรืออบไก่ของบ้านเฮา อันนี้ก็สิเป็นผักลวกหน่อไม้จ้ำแจ่ว แล้วก็หมักแตง บ้านติ๊กฮ้องผักกาดซ้อมเนาะอันนี้ กวางตุ้งดอกเหรอ ไม่แน่ใจภาษาไทยเรียกอะไร แต่บ้านติ๊กเรียกผักกาดซ้อมนะ แล้วก็มีผักชี สดๆ เพราะติ๊กชอบกินเนาะ มาเลยกินข้าวนำกันพี่น้อง สบายดี อยู่ดีมีแฮงกันเนี่ย อยู่บ่เนาะ ดนแล้วเนาะ ติ๊กบ่ได้มาอันนั่นเนาะ ติ๊กบ่ได้มาอันลงคลิปเนาะ ลงไปสองคลิป ล็อกดาวน์พี่น้องบ่ได้กลับบ้านหาย่า ติ๊กก็สิลอกแบบนี้ ลอกเปลือกมันออก สิกิน นี่ ลอกอ่อนๆเลยพี่น้อง แซ่บ จ้ำลงแจ่วปลาแดกเฮา หวานครับ มาเด้อ กินข้าวนำกันกับติ๊ก ใส่มือจับข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> กินมือเด้อมื้อนี้ ดอกผักอ่อนๆ ติ๊กบ่กินข้าวหลาย ติ๊กกินผักเล่นๆเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนอยู่บ่เนาะ มาเลยแซ่บๆนำกันกับติ๊ก หมักแตงหวานหวาน ไปตลาดมันยังได้หมักแตงอ่อน เอื้อยเพิ่นเอาหน่อไม้ถุงมาให้ หวานแซ่บ ติ๊กคิดว่าเขาสิแก่บ่แก่เลย อ่อนๆ ล็อกดาวน์พี่น้อง ปีใหม่จีนบ่ได้กลับบ้านหาปู่หาย่าเนาะ อยากให้ไปซื้อของมาไว้เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านนี่แหละ เพราะว่าบ่ได้กลับเนาะปีนี้ เขาเจ้าล็อกดาวน์ ประกาศมาเมื่อวานนี้เนาะ ล็อกดาวน์อีก 14 มื้อ ก็เลยบ่ได้กลับ แซ่บ กินอาหารบ้านเฮา คุยกับแบบอ่อนๆยอดผัก อยู่ตลาดเพิ่นเอามาขายมีแต่กำลังออกดอกแบบนี้เนาะ เป็นดอกกำลังจีดอกอ่อนๆ แซ่บแฮง คิดฮอดบ้านก็คิดฮอดบ้าน เศร้าก็เศร้า เศร้าแล้วก็ต้องกลับมาสู้เนาะพี่น้อง ติ๊กอะ บ้านยิงแม่กำลังสิถูกยึดพี่น้อง ติ๊กก็เลยเครียดแหน่จักหน่อย ก็เลยบ่ได้ ลงคลิปบ่ได้ ตอบคอมเมนต์เป็นเดือนเดือนปลายเนาะ สิ้นเดือนกุมภานี่เนาะเพิ่นให้ย้ายออก ก็เลยเครียดแน่บ่ได้เพราะว่าบ่ได้เมือ ช่วยเพิ่นเนาะ มีแต่ฝากเงินมาให้ ฝากเงินก็บ่หลาย แล้วแม่ก็อยู่ผู้เดียว ติ๊กก็เลยเป็นห่วงเนาะ น้องก็ผู้ชาย ลมกับแม่ทุกมื้อเนาะให้กำลังใจเพิ่น บ่อยากให้เพิ่นเครียด มีลูกสาวเดียวก็แบบนี้แหละ มีลูกสาวเดียวสองชาย ชายหนึ่งก็เสียแล้วชายน้อย คนเล็กเสียไปแล้วเหลือแต่คน อีกคนหนึ่งคนกลาง เขาก็ไปเฮ็ดงาน ก็บ่ได้อยู่นำแม่ ก็สิมีแต่ติ๊กเนาะคอยลมกับแม่ คอยลมคอยให้กำลังใจเพิ่น ตอนนี้ก็ได้ฮ้านละ ย้ายเข้าวันที่ 18 เดือน 2 นี่เนาะ เช่าที่ญาติพี่น้องกันนั่นแหละ เขาเป็นร้าน เมื่อก่อนเขาว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำ ทำสัญญาเช่า 5 ปีเนาะ กินข้าวให้หมด เสียดาย อิ่มแล้วทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม มาดูมาชมคลิปของติ๊กนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีความสุขเนาะ ร่ำรวยทุกกันทุกคนเนาะ ปีใหม่แล้ว อันนี้ก็ปีใหม่จีนแล้วเนาะ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ เนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย